เมื่อวานนี้นะคะปูตินก็ออกสื่อค่ะ ไปงานฟอรัมนะคะที่เมืองโซค่ะที่สำคัญของรัสเซียอีกงานหนึ่งนะคะ มีชื่อว่างานฟอรัมของวันไดนะคะ ก็เป็นงานใหญ่ของรัสเซียอีกงานหนึ่งค่ะ ที่ปูตินเองก็ออกมาตอบคำถามสื่อนะคะ เขาเองก็ออกมาชี้แจงค่ะว่าวัตถุประสงค์ที่เขาทำในเวลานี้นะคะ เขาไม่ได้ต้องการพื้นที่หรือว่าที่ดินเพิ่มแต่อย่างใดค่ะ ด้วยเหตุผลที่ทุกคนเข้าใจได้นะคะ ว่ารัสเซียเองในเวลานี้เป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยไม่ใช่สิ่งนี้ค่ะ แต่สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็คือการจัดระเบียบโลกใหม่ ก็คือโลกใบใหม่นั่นเองค่ะ ปูตินเองนะคะไปที่งานเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีการชี้แจงหลายๆประเด็นเลยนะคะ ก็เขาก็บอกค่ะว่าสิ่งที่เขากำลังลงมือขับเคลื่อนกับเพื่อนๆกลุ่มขั้วโลกใหม่อยู่ในเวลานี้ นั่นก็คือการจัดระเบียบโลกใหม่นะคะ ต้องการที่จะมีการขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ยูเครนไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการแต่อย่างใดนะคะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่เขาต้องการในเวลานี้คือตะวันออกไกลค่ะ คือพื้นที่อาร์กติกนะคะ ที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโลกยุคใหม่ ที่จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ความร่วมมือร่วมใจที่ไว้ใจกันได้ของกลุ่มสมาชิกใหม่ค่ะ รัสเซียเองก็จับมือกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย ซาอุ กลุ่มบริกส์นะคะ ทั้งแอฟริกาแล้วก็ลาตินด้วยล่ะค่ะ จะกลายเป็นศูนย์กลางความเจริญแห่งใหม่ แล้วก็จะมีการเทดอลลาร์ด้วยนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านี้แล้วล่ะค่ะ ที่ปูตินเองก็จะเดินทางไปพบกับสีจิ้นผิงนะคะ เพื่อที่จะร่วมกันเฉลิมฉลอง สิบ ปีความสำเร็จของเส้นทางสายไหมนะคะ ก็ตอนนี้ร้อยกว่าประเทศจาก สองร้อย กว่าประเทศนะคะ ที่เข้าร่วมอยากเป็นหนี้แล้วล่ะค่ะ ท่านผู้ชมคะ จีนรัสเซียเองก็เดินหน้านะคะ กับการจัดระเบียบโลกใหม่พร้อมๆกับกลุ่มเพื่อนของกลุ่มขั้วโลกใหม่ที่มีความก้าวหน้าอย่างมากในเวลานี้นะคะ ทั้งที่ทางด้านของสหรัฐเองก็อยู่ในช่วงขาลงค่ะ ทั้งถังแตกนะคะ ประธานสภาก็ถูกปลดตำแหน่งยังว่างในเวลานี้จนทำให้ทางทรัมป์เองเนี่ยอาสาที่จะมานั่งให้ชั่วคราวนะคะ ส่วนทางด้านของ อี ยู เองนะคะ ก็ออกมายอมรับแล้วล่ะค่ะ ว่าไม่สามารถที่จะทำหน้าที่แทนสหรัฐในการที่จะแบกยูเครนได้นะคะ เพราะฉะนั้นงบของยูเครนเนี่ยก็ยังคงแขวนต่องแต่งอยู่ในเวลานี้ค่ะ เพราะว่าถ้าทีมใหม่มาเนี่ยก็คงจะเป็นรีพับลิกันสายทรัมป์นะคะ ที่แน่นอนค่ะจะไม่ส่งงบเสนอให้กับยูเครนนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ อี ยู เองก็แบกไม่ไหวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อนาคตของยูเครนก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเลยละค่ะ